เก่งหมดเลย เออ วางก่อนพี่ตกวางก่อน
งานเข้าเลย
เดี๋ยวเลี้ยงเม็ดก่อน เลี้ยงเม็ดก่อนเลี้ยงเม็ดก่อน
อื้อหือ
โหลดตู้นี้ก็ดีว่ะ
ยังไม่เอาอ่ะ มันหมดลมแล้ว
ยกขึ้นก่อนนะ ไม่เห็น
ไอ้นอนนี่
ยกยกขึ้นอีกไหมครับ
ถ้าเบรกอยู่ไหนพี่ถ้าเบรกเก็บไปแล้วเหรอ
วันนี้เราก็มีน้องที่ว่า อิสลามมาด้วยนะครับหนึ่งคนครับนี่นะครับนี่ก็ สอยมาลัยจ๋า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ไปละ ถึงกับร้องขอชีวิต รัตนา ว่ายังไง ถึงปากทางแล้ว ถึงถนนดำแล้ว
ไม่เป็นไร
เบรกค้าง
เฮ้ยลุงหนิงใช่ไหม
ของของ
ว่าแล้วไง
ของเหลิมอ่ะ
เหลือเหรอ
ของเหลิม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเหลือ
เมื่อก่อนได้ขี่ เอส อาร์ ใช่ไหมเออจำได้อยู่
กำลังจะไปตามเลยอ๋อไม่ใช่รถขึ้นละตามไม่ได้
เออทำไมใครเอามาแปะเนี่ย
มีใครล่ะ ขากลับนะครับมาเจอเพื่อนๆนะครับ
ครับผม
นี่นะครับมาเจอเพื่อนกัน
เบี้ยวคันแดง ท้ายคันแดงมันไม่
ไม่เอางี้งี้เจ๊
ครับผม
ยังไม่ไปกันเลย
เจ๊นี่พี่เจ๊ดึงตั้งขึ้นแล้วเบี้ยวมานี่มานี่
ได้แล้วได้แล้วพี่ดึงมันออกแล้ว
ดูน้ำจิ้มมันเหลือ
อันนี้ของใคร
บอกว่าหลังจากไปเยี่ยวมา
ไม่มีของใคร
ไม่มีของใครใช่ไหม
ขี่ขึ้นไปเนาะกะว่าจะไป
มีฟู้ดเหรอ
ไม่
รออยู่ข้างบน
มันเป็นยังไงเนี่ยดูงง
ขี่ขึ้นไปกลัว
มันมันเหลือสองอันอะเพราะว่า
ใครมาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้น ว่าผีหลอก
เออให้พี่